สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Dark Fantasy นั่นเองนะผู้ชมครับสำหรับเกมตัวนี้ผู้เล่นจะได้ผจญภัยในโลกแฟนตาซีนั่นเองนะผู้ชมครับผมปะทะหรือว่าทำการต่อสู้กับเหล่าอัศวินและเหล่าพ่อมดภายในเกมด้วยเดี๋ยวลองไปชมบรรยากาศภาพกราฟิกในเกมกันครับว่าเป็นยังไงกันบ้างโอเคครับผมตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตัวบรรยากาศในเกมนะครับจะเป็นเอ่อตัวพิกเซลอะนะท่านผู้ชมครับแบบนี้เนาะภาพกราฟิกมันมันแบบนี้แหละอันนี้คือภาพสุดๆของตัวเกมแล้วนะเห็นเขาบอกว่าน่าสนใจนะเห็นทั้งต่างชาติแล้วก็คนไทยเล่นกันค่อนข้างเยอะนะครับ ผมไม่รู้ว่าตัวเกมมันจะ ขนาดไหน เอ่อตัวภาพบรรยากาศอะไรปรับอะไรไม่ได้นะโชว์ เอฟ พี เอส หน่อยแล้วกัน หกสิบ เอฟ พี เอส แบบเรื่อยๆเลย <laughs> ภาพกราฟิกมันจะเป็นแบบพิกเซลอะไรแบบนี้ใครเอ่อเล่น Minecraft ได้ใครเล่นเกมพิกเซลได้ก็ถือว่าโอเคอยู่ เนาะ นะเดี๋ยววิ่งก่อน มันจะมีภารกิจบอกง่ายๆเลยนะครับว่าให้เราไปตรงไหนน่าจะได้สู้กับพวกอสูรหรืออะไรแบบนี้ด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะตัวเกมมันยังอยู่ระหว่างพัฒนานะครับ โอเค ทำการพูดคุยเนาะ เอ่อแล้วก็ มาทางนี้นะครับวิ่งไป คือเขาจะมีบอกค่อนข้างแบบเออชัดเจนนะว่าให้เราไปตรงไหนอะไรยังไงนะครับใครที่ไม่เก่งภาษาก็สามารถเล่นได้แบบสบายๆเลยนะ นะลงไปด้านล่าง ขึ้นมารับภารกิจนะครับแล้วก็ลงไปเออด้านล่าง นี่ มาตรงนี้นะครับอันนี้ ได้รับไอ้นี่มาแล้วนะครับซอส เออเอามาใส่ นี่ เอ้ยมาแล้ว มาทางนี้เดี๋ยวเราจะออกไปทำการต่อสู้กับเหล่าอสูรกายหรืออะไรแบบนี้กันบ้าง มา นี่จะเปิดประตูออกไปแล้ว โอเคทำการ move นี่ออกมาด้านนอกแล้วนะครับมีขี่ม้าด้วยนะ เฮ้ยเอาเรื่องอยู่นะ มันเหมือนเกมอะไรไม่รู้ทำไมเกมนี้มันดังผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ไม่มีข้อมูลเลยอยู่ๆก็ดังมามีผู้เล่นมากกว่า ห้าแสน คนนะครับนะ
สำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย ยาดาเกมเซ็นเตอร์ ถูกและดีและปลอดภัย เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
มีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ Yada Game Center <laughs> เพราะว่ามันเป็นทางไปไอตัวจุดสีไอเนี่ยตรงดาวพอดีนี่ครับขี่มาที่ปราสาท โหแม่งติด โหติดบล็อก ไอ้นี่ไอเขาเรียกอะไรนะ ไอตัว hitbox ของเกมอะที่มันเป็นช่องที่เราสามารถไอ้นี่ได้เออ ขี่ม้าหลบๆกัน นะเดี๋ยวลงมาข้างล่างก็ได้ มันติด hitbox ของเกมเนาะเมื่อกี้มันก็เลยลงไปไม่ได้นะครับเดี๋ยวเรามาข้างล่างมาละ ข้ามาแล้วนะครับนะ จะได้สู้อะไรหรือเปล่าไม่รู้นะหรือว่า เอฟ พี เอส หกสิบ เอฟ พี เอส นิ่งๆเลยนะครับภาพกราฟิกเหมือน Doom สมัยก่อนอะ เออ นะ ลงครับ มาเดี๋ยวเราจะเข้าไป นี่เข้ามาหาพระราชานะครับเขาก็จะมี นี่โอ้ยอย่าบอกนะเข้ามาหาโดนจับ อะไรวะ เอา มาหาพระราชาแล้วโดนจับ อาวุธเราอยู่ไหมเนี่ย คือโคตรสวยเลยนะ อ่า ทีนี้เราต้องทำการ หนีใช่ไหม มีสโตนอยู่ ผมคิดว่าเออ เราน่าถอดของใส่ของได้ดีนี่มันก็มีสโตนให้เก็บเนาะ นี่แหละ นี่ไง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  จะทำการหนีแล้วนะครับหลบหนี มาหาพระราชาแล้วก็โดน โดนจับเข้ามา โอ้ my god ภาพกราฟิกเหมือนอารมณ์เหมือนพวก Minecraft เหมือนกันนะ จะตกไหมเนี่ย โอเค แล้วไปไงต่อ เดี๋ยว มันลงไปข้างล่างได้ไหมเนี่ย อ๋อนี่ไง โอเค แม่กว่าจะไปได้ตอนแรกคิดว่าต้องลงไปข้างล่าง แล้วมืดตื่อเลยนะ ผมไม่รู้ทำไมว่าเขาฮิตกันจัง ไปด้านบนนะครับน่าจะออกจากปราสาทได้ละ เนี่ยแค่นี้เราก็ออกจากปราสาทได้ละ ออกมาอยู่ตรงน้ำนะครับ โอเค นี่ อ่า เฮ้ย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 ทิ้งทำไม เก็บก่อนเด เอามาไว้ในตัว ออกมา ทีนี้นะครับเรากลับไปที่ปราสาท เข้าไปใหม่ได้ไหมวะ เราออกมาแล้วอะเราเข้าไปใหม่ได้ไหม เข้าไม่ได้แล้วอะ เดี๋ยวลองวิ่งดูแถวนี้นะครับมีอะไรบ้างหรือเปล่าเนาะ คือ ยังไม่เข้าใจอารมณ์เกมเลยนะ <laughs> คือเหมือนให้เรามา รับ quest หาของแล้วเขาก็ ส่งเราออกมาข้างนอกนะครับเราต้องแหกออกมานะครับหนีออกมาแล้วบ้านตรงนี้เรามีอะไร เออยังไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาฮิต ผมไม่ได้อ่านเนื้อเรื่องใดๆนะก็เลยไม่ไม่ไม่ค่อยรู้เหมือนกันว่ามันจะมีมุกตลก เฮฮาหรืออะไรแบบนี้ก็ได้เนาะ เข้าบ้านได้ไหมไม่ได้ เนี่ยเดี๋ยวเรามาทางนี้ อันนี้เราเดินเอาแล้วนะเราขี้เกียจไอ้นี่แล้ว ขี้เกียจเอ่อขี่ม้า เอา เอาทำไมดาวมันหมุนไปเรื่อยวะ ลงไปข้างใต้เหรอ อ๋อนี่ไง ศัตรู ย่า ย่าย่า โฮ โฮโฮโฮ โฮก็ว่าทำไมดาวมันตามมาโฮ นี่แน่นี่แน่ นี่แน่อโชอโชนี่ได้ของเต็มเลยเก็บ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  เอามาให้หมด เฮ้ยชุดเรา อ๋อยังอยู่ ตกใจเลยนึกว่าชุดเราไปหมดละ โอเค ไม่ค่อยมีอะไรอ่ะ ไปไปไปทำการต่อสู้ต่อ ไปอ่ารับ quest ส่ง quest นะครับผมไม่เข้าใจ concept เกมนี้เหมือนกันนะ งงง เอองงๆสักนิดนึงนะครับ นี่ทำการพูดคุย อ่า มี quest อะไรให้เราทำอีกไหม ไม่มีแล้ว อันนี้ได้ตัวอาวุธของเขามาเนาะ นี่ มันก็ไม่มีอะไรนะรูปแบบการเล่นของเกม ทำไมเขาฮิตกันจังล่ะ มันคืออะไรวะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับใครสนใจลองดูกันได้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ